แม่รักทาโร่
แม่ไม่รักแม่หมดชีวิตของลูก
ลูกคิดอย่างนี้ได้ยังไงอะลูก
คิดได้
แม่ไม่รักได้ยังไงทาโร่แม่พูดคำหนึ่งทาโร่ก็เถียงคำหนึ่งแม่พูดคำหนึ่งทาโร่ก็เถียงคำหนึ่งลูก
เดี๋ยวลูกเป็นบาปไปเลย
บ้ามันสิลูก
บาปก็บาป
ลูกมีแม่กี่คนลูก ลูกทำแบบนี้แม่ก็เสียใจ
ไม่เสียใจก็เสีย
แม่ก็มีลูกอยู่แค่สองคนพี่ทับทิมแล้วก็น้องทาโร่
เกิดมาเป็นทาโร่ต้องพิมพ์โวยวาย
เป็นทับทิมกับทาโร่ชอบโวยวาย แล้วไงต่อคะ แล้วทาโร่ขี้โวยวายไหม ทับทิมขี้โวยวายไหม อย่าโทษแต่คนอื่นสิลูก
โทษ
ลูกก็เป็นเด็กขี้โวยวายเหมือนกัน ใช่ไหม จะแก้นิสัยนี้ได้ไหมลูก เราต้องปรับเปลี่ยนนิสัยเข้าใจไหม ถ้าทาโร่ไม่ปรับเปลี่ยนนิสัยทาโร่ก็จะอยู่กับคนอื่นในสังคมยากลูกรู้ไหม รู้ไหมครับ แล้วแม่ก็จะไม่อยู่กับทาโร่แล้วถ้าทาโร่เป็นแบบนี้
เดี๋ยวลูกตายแล้ว
แม่ไม่อยากให้ลูกตาย แต่แม่กำลังสอนลูกอยู่นี่ ว่าทาโร่ทำอย่างนี้ก็ไม่มีใครรักทาโร่หรอกลูก
นี่
ใครจะรักทาโร่
พ่อ
พ่อรักทาโร่ มันทาโร่ไปอยู่กับพ่อเลยถ้างั้น เอาทำหน้าลูกลิงอีก ไหนดูหน้าลิงหน่อยเฮ้ย เฮ้ย ทาโร่แม่ขยี้ตาลูกมือสกปรก พี่ทิมมาแล้วนู้น แม่ไปดีกว่านะ ง่วงเลย
ไปกับรถซิ่งไป
ลูกง่วงแล้วใช่ไหม
รถซิ่งจากร้อยลูกหลานรถเดียวมันจะได้
ดูอารมณ์ทาโร่ ดูพี่ทิมกับปู่มาละ